ค่ะลืมกันหรือยังคะวิธีทำดอกกุหลาบตูมนะคะกลีบแบบนี้นะคะจะมีความพริ้วมากๆเลยค่ะในการทำกุหลาบนะคะจะออกมาสวยมากกลีบกุหลาบแบบนี้นะคะดอกจะฟูสวยค่ะกุหลาบดอกตูมเจี๊ยบเตรียมทำเป็นช่อเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะแล้วก็ข้อมือเพื่อนเจ้าสาวให้กับลูกค้านะคะชุดนี้จะเป็นสีขาวแดงนะคะดอกตูมจะเป็นสีขาวค่ะกลีบนะคะลืมวิธีทำกันหรือยังคะจับกลีบขึ้นมาพับสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็หุ้มขึ้นไปเลยนะคะชั้นที่สองนะคะเราก็จะแต้มกาวนิดหน่อยค่ะแล้วก็หุ้มขึ้นไปค่ะจับนะคะจับกลีบวนเลยค่ะแต้มกาวนิดหน่อยนะคะวันนี้เจี๊ยบเลือกที่จะใช้ปืนกาวนะคะเพราะว่าจะได้ทำให้มันแห้งไวขึ้นนะคะอากาศชื้นนะคะอดอกไม้มันจะชื้นค่ะแห้งช้าเจี๊ยบก็เลยใช้เป็นปืนกาวเลยค่ะกลีบสุดท้ายอย่าลืมซ่อนปลายกลีบแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อความละเอียดของงานนะคะเก็บรายละเอียดของงานค่ะหน้าตาของดอกตูมค่ะสวยๆเลยนะคะติดกลีบเลี้ยงนะคะติดกลีบเลี้ยงด้วยนะคะสีขาวนะคะดอกตูมสีขาวสวยมากเลยน่ารักนะคะใครลืมวิธีทำนะคะลองกลับมาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะทำไปด้วยกันนะคะสวยๆเลยค่ะดอกกุหลาบตูมจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ